ถึงชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับลัคนาราศีพฤษภนะพฤษภนะ ลัคนาราศีพฤษภนะ อ้าวมีใครพฤษภบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยนะครับพฤษภนะ ลัคนาราศีพฤษภนะคะคุณโจอี้มหากาลีกาลีไปพฤษภหรือเปล่าผมคุ้นๆนั่นน่ะ พฤษภเปล่าบอกมาซะดีๆเถอะ คุ้นๆอยู่นะ นะฮะ ลัคนาราศีพฤษภ ดวงชะตาในเดือนพฤศจิกายน 2568 คุณพี่มาศสวัสดีนะครับพี่มาศราชดีนะฮะ พฤศจิกายน 2568 สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีพฤษภมีความไม่ราบรื่นของชะตาชีวิตอยู่ในช่วงต้นเดือนเห็นไหมคุณโจอี้มหากาลีคุณแสงหมิงจำได้พฤษภจริงๆด้วย มีความไม่ราบรื่นของดวงชะตาอยู่ในช่วงต้นเดือน วันที่1ถึงวันที่10เนี่ยมีความวุ่นวายมีแต่เรื่องจุกจิกส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ นะฮะทั้งเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องงาน ไอ้ความจุกจิกเรื่องเงินเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันเป็นปัญหาจากตัวคุณเองหาเงินไม่ได้นะ แต่มันเป็นปัญหาจากคนอื่นที่เสือกเข้ามาวุ่นวายในเรื่องการเงินกับเรา หรือเป็นปัญหาของคนอื่นที่เราเองนั้นจะต้องเข้าไปจัดการแก้ไข นั่นคือชาวลัคนาราศีพฤษภ1 ถึง 10ชะตาชีวิตไม่ราบรื่น นะ นะครับนะ เดี๋ยวก่อนนะคุณอ่านคุณเสกสรรก่อนสงสารอาจารย์มาเจอคอมเมนต์เพี้ยนๆแบบนี้จังครับแล้วก็หัวเราะโอ้นั่นน่ะสิเนาะ คุณเสกสรรนะคุณเสกสรรเข้าใจซินแสหมิงเลยใช่ไหมอ่ะ นะฮะ นะ แล้วก็วันที่1ถึงวันที่10เนี่ยนะครับอย่าไปติดต่ออะไรที่มันเป็นเรื่องสำคัญ เพราะมันเสียเปรียบในเรื่องการเงินคือเสียเปรียบทุกประตูเลยอ่ะเอาแม่งเอากันว่าเสียเปรียบทุกประตูดีกว่า ฉะนั้นนะฮะ1 ถึง 10เนี่ยก็ให้ระมัดระวังนะในเดือนพฤศจิกายน 11 จนถึง 15ชะตาพลิกกลับเปลี่ยนแปลงดีขึ้น นะฮะจาก หลังตีนเป็นหน้ามือก็ได้นะฮะเอาก็ดีขึ้นไง นะฮะวันที่ 11 จนถึงวันที่ 15 ชาวลัคนาราศีพฤษภชะตาพลิกกลับเปลี่ยนแปลงดีขึ้น ดวงจะได้เงิน คุยอะไรก็สำเร็จต่างจากวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 ยังกับฟ้ากับเหว นะฮะนะฉะนั้น 11 จนถึง 15 เป็นช่วงจังหวะที่ดี happy มากจะมีข่าวดีเรื่องเงินจะได้เงินจากผู้ใหญ่หรือได้อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง 16 ถึง 20 นะครับ happy มีความสบายอกสบายใจความรักก็ดูเหมือนกับจะ happy ด้วยมีความรู้สึกถึงความอุ่นใจในความรักคุณโจอี้หัวเราะอะไรคะ นะมีความรู้สึกปิติ happy มากๆเลยในช่วง 16 ถึง 20 แล้วถัดจากนั้นคือ 21 จนถึง 25 การเงินก็เข้ามาอีกรอบหนึ่ง นะมันจึงเป็นอะไรที่แปลกมากๆนะครับที่โบราณเขาบอกไว้เลยนะครับเป็นกฎของธรรมชาติและช่วงไหนเราอารมณ์ดีเนี่ยมักจะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามานะของคุณเนี่ยนะฮะ happy 16 ถึง 20 แล้วก็ได้เงินอีกครั้งหนึ่งตอน 21 จนถึง 25 26 จนถึง 30 นั้นการเงินยังดีต่อเนื่องแต่เหนื่อยในการแก้ปัญหา ในเรื่องของงานหรือสิ่งที่มันมาเป็นเรื่องจุกจิกใจรอบๆตัวมีความรู้สึกเบื่อเบื่อกับการแก้ปัญหาสักนิดหนึ่ง แต่ทั้งหมดทั้งมวลถ้าอ่านโดยรวมแล้วถือได้ว่าดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ไอ้ช่วงที่ต้องแก้ปัญหานั่นนะมันไม่ใช่อะไรหรอกไอ้ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนของคุณเนี่ย มันไปเป็นเกษตรแต่เสือกไปอยู่ในเรือนอริ นะเหมือนกับแม่งมีศัตรูอ่ะ เหมือนกับมันมีศัตรูแล้วก็ไอ้ศัตรูเนี่ยมันก็คือคนในแวดล้อมคุณเนี่ยแหละ นะไปดูให้ดีในช่วงที่ผมได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภอ๋อขำไอ้หน้ามือเป็นหลังตีนนะ คุณโจอี้นะ <laughs> นะฮะ นี่คือชาวลัคนาราศีพฤษภนะ นะสวัสดีคุณสาวสวัสดีคุณหนึ่ง และชาวลัคนาราศีพฤษภเองนะคะในเรื่องของความรักเนี่ยถือได้ว่ามีความรู้สึกแฮปปี้สบายใจนะกว่าช่วงที่ผ่านมา นะฮะสบายใจกว่าช่วงที่ผ่านมาเหมือนกับมัน ได้มีความรู้สึกปลอดโปร่งขึ้น นะมันแฮปปี้ขึ้นแหละเอาง่ายๆแหละ นะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภดวงชะตาในเดือนพฤศจิกายนนั้น นะ ใครจะไปติดต่อเกี่ยวกับที่ดินที่ทางอสังหาริมทรัพย์ นะจะมีความสำเร็จหรือติดต่ออะไรที่เกี่ยวกับเงินนะครับ ก้อนใหญ่จะมีความสำเร็จดังใจปรารถนา นะต้องบอกเลยว่ามีความสำเร็จดังใจปรารถนาเลยเพราะว่า ดาวมันโคจรในลักษณะที่ให้คุณกับชะตาของคุณอย่างมากนะครับนะ เอา